อ๋อพอมันไปแล้วมันก็ว่าเออไปแล้วมันแม่นเราตีเขาอู้อะไปแล้วก็มีทหารมีหยังคุม เออลูกบ่าวเขาบอกอิมก็ให้ พอที่นี่เขาก็ป้ากันช่วยเออขอความช่วยเหลือ อยากปิกมา ก็โทรศัพท์อย่างก็ล้นยึดก็ ยืมของเพื่อนที่เขาอยู่หั่น ก็มันเมื่อนี่ก็ต้อง เหมือนกับซ่อน ถ้าเจ้านายหู้คนก็ทำโทษแทน
อืมเขาทำโทษจะได้ลูกได้เล่าให้ฟัง
มันว่าล้นเครียดไอ้นี่ล้น ไม่ไม่แซ่เขาเขียน
เขาโทรมาเวลาเขา ขอโทรโทรศัพท์ เวลาเขาให้ใช้โทรศัพท์เขาก็บอกว่า บอสยืนข้างๆพูดมากไม่ได้พูดภาษาแม่ก็ไม่ได้บอก ต้องพูดว่าเออ ลูกสบายดี พูดได้คำเนี้ยบอก ถามว่าลำบากไหม แม่พูดไม่ได้นะ บอสเขายืนข้างๆเขาไม่ให้พูด นี่ก็ยังโดนไฟช็อตเลยแต่ว่า เขาไม่ เขาไม่ถ่ายรูปมาให้ดู